ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับการประเมิน นายณัฐชัยเอี่ยมสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนธารทองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ กระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด และดำเนินชีวิตตามหลักโรงเรียนสุจริตได้อย่างเหมาะสม ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงมีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต โดยผู้เรียนเกิดคุณลักษณะ ห้า ประการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง และ ห้า มีจิตสาธารณะ ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และเครื่องมือวัดประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้
ฟาฟาฟา เลฟาซอนเลฟาซอนเลเล เล
มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษา ครูได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร และนำผลการนิเทศไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนธารทองพิทยาคม มีคะแนนการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ ซา โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ครูทุกคนและรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีรายงานการแก้ปัญหาผู้เรียนผ่านชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครูหรือ พี แอล ซี
หนึ่งเรามีเพื่อนเราสามารถที่พูดกันมีความสุขสอง สองเนาะไม่ได้เหลืองแบบไหนก็ได้เอาเหลืองแบบพวกเรานี่เนี่ยไม่จะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งหมด เพราะว่าเราใส่ไม่ได้จะทำไงล่ะ เนาะ โอเคให้พวกเราทุกคนมีความสุขในการเรียนกับครูพละ ถ้าเรียนแล้วกับครูพละไม่มีความสุขนะเรียนวิชาอะไรก็ไม่มีความสุขหรอกลูก คือพละนี่คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วในการเรื่องการเรียนการสอน เพราะว่าครูก็เป็นครูพละเหมือนกัน เนาะโชคดีในการเรียนครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีคู่มือการบริหารจัดการงานที่ได้รับมอบหมาย หก ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ รวมถึงมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา
กลุ่มนี้นะคะก็ต้องระวังเนาะ ต้องระวังมากๆนะคะ เด็กๆพอมันเกิดมาแล้วมันแบบ
ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหา ห้า การส่งต่อ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง บริหารจัดการโรงเรียนด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์ โอ บี อี ซี คิว เอ โดยใช้ Triple T พี เค Model ในการบริหารจัดการ ออกแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ในการดำเนินงานตามโครงการ สธ.ร่วมใจพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งนำมาสู่รูปแบบการดำเนินงานภายใต้ชื่อ ธารทองพิทยาคม ไม่ทอดทิ้งเด็กคนใดไว้ข้างหลัง Triple T พี เค เอ็น ซี แอล บี เอส Model สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนมากมาย เช่น เทศบาลตำบลลำปลายมาศ ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูหรือ พี แอล ซี ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา จากการบริหารจัดการโรงเรียนด้วยระบบคุณภาพ โดยใช้ Triple ที พี เค Model ส่งผลให้โรงเรียนธารทองพิทยาคม ได้ผ่านการประเมิน การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ เอส ซี คิว เอ ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก หก ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง ประเด็นท้าทายเรื่อง การขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้แนวคิด โรงเรียนธารทองพิทยาคม สถานศึกษาปลอดภัย สร้างคนดี มีความสุข สู่คุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบ Triple ที พี เค Model ซึ่งเป็นนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบ Triple ที พี เค Model ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ ห้า Active Learning สาม ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้รูปแบบ Triple ที พี เค Model ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อ สอง ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม จากนวัตกรรมการบริหาร Triple ที พี เค Model ใช้ในการส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข และมีผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจมากมาย ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาของท่านในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ